สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค ส่วนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่เทพภาษาทะเล ซึ่งเป็นต้นตำรับมีดหมอ ที่ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อเดิม และหลวงพ่อเดิมก็ได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อพัฒน์อีกที วัตถุมงคลของท่านมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย นั่นก็คือมีดหมอของท่านเอง หลวงพ่อพัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับท่านที่สนใจรายการวัตถุมงคล ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด แอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับ หรือติดต่อทาง Facebook ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ทางร้านของเรารับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการ มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมมหาบุญกับหลวงพ่อ สร้างมหาเจดีย์กลางน้ำ หมายเลขบัญชีขึ้นให้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับวัตถุมงคลมีดหมอ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงมีดในตำนานของหลวงพ่อที่ได้รับความนิยมมานานนะครับ ซึ่งมีดของหลวงพ่อเนี่ยประกอบด้วย สองวาระด้วยกันนะครับ นั่นคือวาระปกติวัดสร้างเอง แล้วก็วาระพิเศษวัดสร้างนะครับ วาระพิเศษวัดสร้างเนี่ยก็จะมีทั้งที่ต่อโค้ดวัด แล้วก็ไม่ได้ต่อโค้ดวัดนะครับ จะเป็นการต่อโค้ดเฉพาะรุ่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดที่ได้รับการยอมรับนะครับ ว่าเป็นมีดที่เป็นตำนานหายาก มีค่านิยมสูง แล้วก็เป็นที่สอดแสวงหาของนักสะสมนะครับ มีดรุ่นที่ได้รับความนิยมอันดับที่หนึ่งณตอนนี้นะครับ ถ้าจะถามตามที่ประสบการณ์นะครับ ที่ผมได้ปล่อยเช่ามีดมาเนี่ย ที่ถามหาเยอะที่สุดนะครับ ก็น่าจะเป็นสองรุ่นนะครับ ถ้าว่ากันตามราคาเนี่ยนะครับผมว่ามีดไตรมาสปีหกสิบ ณ ตอนนี้นี่กลายเป็นมีดอันดับหนึ่งไปแล้วนะครับ ทั้งหายากแล้วก็ราคาสูง นะครับดังนั้นนี่มีดไตรมาสปีหกสิบเนี่ย เป็นมีดที่ถ้าเปรียบเทียบสเปคเดียวกันนะครับนั่นคือสมมติเป็นห้านิ้วนะครับห้านิ้วด้ามไม้ฝักไม้ด้ามธรรมดา ในกันเนี่ยนะครับ ตอนนี้ไตรมาสปีหกสิบเนี่ยนะครับ ราคา ไปไกลเลยนะครับแซงทุกทุกรุ่นเลยนะครับ อ่าอันนี้ต้องยอมรับนะครับดังนั้นนี่ณตอนนี้นี่มีดอันดับหนึ่งของหลวงพ่อนะครับ ผมตามประสบการณ์ของผมนะครับ ก็คือมีดไตรมาสปีหกสิบนั่นเอง นะครับส่วนเพื่อนๆนี่คิดเห็นยังไงเนี่ยเม้นใต้คลิปได้เลยนะครับแต่นี่นี่ ในฐานะที่ ผมถือว่าปล่อยเช่ามีดเนี่ยเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยนะครับถ้าเป็นมีด วาระนะครับ ผมว่าผมเนี่ยนะครับปล่อยเช่าเยอะสุดแล้วนะครับ รวมทั้งมีด วาระปกติเก่าๆเนี่ยนะครับผ่านมือผมเยอะมากๆเลย นะครับดังนั้นนี่อันดับที่สองเนี่ยก็ต้องยกให้เป็นมีดเสาห้าปีหกสิบนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกันสเปคต่อสเปคนะครับ ไม่เกี่ยวกับที่เป็นพิเศษนะครับเอาแค่สเปคเดียวกันนะครับก็คือด้ามไม้ฝักไม้อย่างห้านิ้วเนี่ยด้ามตัดเนี่ย นะครับอันดับสองก็น่าจะเป็นเสาห้านะครับ ส่วนอันดับสามนี่ก็น่าจะเป็น แปดรอบนะครับแปดรอบเนี่ย ก่อนหน้านี้นี่ถือว่าเป็นมีดอันดับหนึ่งแล้วก็ราคาสูงนะครับณตอนนี้นี่ ลูกค้าเนี่ยจะถามหามีด ไตรมาสกับมีดเสาห้าก่อนเพื่อนเลยนะครับ ถามหาเยอะที่สุดเลยนะครับแล้วก็ ผมเนี่ยมีใบสั่งเยอะใครมีนะครับใครมีอยากจะปล่อยเช่านะครับ ทักมาได้เลยนะครับเบอร์โทรขึ้นให้แล้วนะครับใครมีมีดไตรมาสปีหกสิบมีดเสาห้าปีหกสิบนะครับทักมาปล่อยเช่าได้นะครับยินดีรับนะครับราคาตรงกันนี่ปิดให้เลยนะครับเพราะว่าใบสั่งนี่เยอะมากๆเลยนะครับ อันดับที่สามก็จะเป็นมีดแปดรอบนะครับส่วนอันดับที่สี่นะครับถ้าจะเป็นเดียวกันเนี่ย นะครับต้องยกให้มีดหอฉันนะครับ มีดหอฉันปีห้าเก้า นะครับแล้วก็ มีด หอระฆังปีหกสิบนะครับไล่กันมาเลยนะครับ ก็ราคามีขึ้นมีลง แซงกันนะครับก็คือค่านิยมเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับ จะ แพงกว่ากันนิดหน่อยก็ตรงที่ความสวยแล้วก็หมายเลขประจำมีดนั่นเอง นะครับ เอาตามที่หลักๆเลยนะครับที่นึกได้เนี่ยนะครับ อันดับหนึ่งก็จะเป็นนะครับมีดไตรมาสปีหกสิบ นะครับสองก็จะเป็นมีดเสาห้าปีหกสิบ สามก็จะเป็นมีดแปดรอบปีหกสิบ สี่ก็จะเป็นหอฉันปีห้าเก้า ส่วนห้าก็จะเป็นหอระฆังปีหกสิบนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นี่เราก็จะมาพบกับพระเอกของคลิปเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือ มีดเสาห้าปีหกสิบนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นนะครับมีดเสาห้าปีหกสิบขนาดห้านิ้ว ยาวรวมประมาณ เก้าจุดห้า ถึง สิบ นิ้วประมาณนี้นะครับ เล่มนี้นี่ต่อกลายน่องสิง นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับมีดปีลึกๆเนี่ย การตอกลายต่างๆเนี่ยจะมีความปราณีตงดงาม มากๆนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับ จะมีคราบดำๆเนี่ย จากการชุบ แล้วก็การตีร้อนของมีดนะครับถือว่าเป็นความสวยงามคลาสสิกจริงๆนะครับ ต้องส่องดูมีดใบจริงๆนะครับจะรู้ว่า แบบนี้นี่สวยงามมากๆนะครับ อย่างหอฉันเนี่ยนะครับ จะประมาณนี้เลย นะครับ ใครที่มีมีดหอฉันเนี่ยนะครับจะมี นะครับคราบน้ำยา จากการตีร้อนนี่แบบนี้เลยนะครับ นะครับอักขระเลขยันต์สวยงามนะครับ เป็น นะครับ มีด ปีหกสิบนะครับที่ปลายมีดฝั่งนี้ก็จะเป็นนะครับ โค้ดตัวพระแล้วก็สอห้าซึ่งเป็น โค้ดตัวพระคนละตัวกับ มีดวาระปกตินะครับ ส่องดีๆนะครับบางคนเนี่ยไม่รู้นะครับไม่เคยเปรียบเทียบนะครับบอกว่าเป็นตัวเดียวกันเนี่ยผม บอกเลยว่ามีดผ่านมือผมเยอะนะครับอย่าเถียงผม นะครับหรือไม่ก็เอาไปส่องดูก็ได้นะครับ นะครับผมเนี่ยมีมีดให้เปรียบเทียบนี่เยอะมากๆนะครับเพราะว่า ผมได้มาเยอะนะครับมีดเสาห้าเนี่ยผมบอกเลย อย่างที่ผมบอกนะครับมีดวาระสำคัญสำคัญต่างๆเนี่ยที่ว่าหายากๆเนี่ย ผ่านมือผมเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ ผมบอกเลย นะครับ นะครับนี่มีโค้ดตัวพระเนี่ยนะครับ ของเสาห้าปีศูนย์เนี่ย จะเป็นคนละตัวกันกับที่ตอก อยู่ในมีดวาระปกตินะครับจำให้ดีนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นโค้ดให้ชมนะครับเปรียบเทียบเลยนะครับ นี่เลยนะครับตาลฝักทำจากไม้ หลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นศาลาหลังเก่าของท่านนะครับที่ท่านเคยสร้างไว้นะครับทันท่านนะครับ ในนี้ท่านใช้ในการทำสังฆกรรมเนี่ย นะครับก็ย่อมจะได้รับความศักดิ์สิทธิ์ แน่นอนนะครับ มีดเสาห้าปีศูนย์เนี่ยเขาว่ากันว่าเนี่ยนะครับมวลสารเนี่ยครบที่สุดเลยนะครับ เป็นมวลสารที่ดีและก็ครบเครื่องที่สุดตามตำราโบราณเลยนะครับ เล่มนี้นี่ฟอร์มถือว่าสวยงามเลยนะครับ มีรอยจานที่ฝักลายมือหลวงพ่อแท้ๆเลยตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกฝั่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ มีดเล่มนี้ถือว่าฟอร์มสวยงามเลยนะครับ วัตถุมงคลที่ปลุกเสกพิธีเสาห้าซึ่งเป็นวันเสาห้าตามโบราณกาลถือเป็นวันแรงและวันแข็งที่สุด ในตำราโหราศาสตร์ ของไทยเนี่ยที่เกจิอาจารย์นิยมอธิษฐานจิตวัตถุมงคลและ หากมีการประกอบพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลในวันเสาร์ห้านี้จะมีพุทธคุณด้านคงกระพันแคล้วคลาดมากกว่าปกติ ถือว่าเป็นวันธงชัยวันเลิกงามยามดีเพราะสร้างแล้วขลังเป็นที่สุดซึ่งในรอบหลายสิบปีจะมีเลิกแบบนี้สักครั้งนะครับเสาห้าในความเชื่อ นับแต่โบราณจะตรง กับวันข้างขึ้น ข้างแรม ห้าค่ำเดือนห้าซึ่งจะเกิดไม่ง่ายนักนะครับถ้าตรงกับข้างขึ้นจะเรียกว่าเสาห้าตัวผู้ถ้าเกิดกับข้างแรมจะเรียกว่าเสาห้าตัวเมียสำหรับมีดเสาห้ารุ่นนี้นะครับ ปลุกเสกเลิกเสาห้าตรงกับวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกศูนย์เป็นวันเสาห้าข้างขึ้น ขึ้นห้าค่ำเดือนห้าถือว่าเป็นวันพญาวัน หรือวันเสาห้าข้างขึ้นหรือ เสาห้าตัวผู้ ซึ่งโบราณ ว่าไว้ว่านะครับทำการ ในวันนี้ ข้างขึ้นเนี่ยนะครับจะประสบความ สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำอะไรก็จะขึ้นขึ้น เฟื่องฟูสถาพร เสาห้าข้างขึ้นหรือเสาห้าตัวผู้เนี่ยจึงเป็นที่นิยมที่สุดนั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีมีดไตรมาสมาให้ชมนะครับ ก็ ถือว่าชมมีดอันดับสองก็คือเสาห้าไปแล้วนะครับก็มาชมอันดับสามก็จะเป็น มีดแปดรอบเก้ามงคลนั่นเองนะครับก็จะมีเข้ามา สองจุดห้า นิ้วแบบนี้ นะครับแล้วก็มีพระขันด้วยนะครับ ก็ยังได้รับความนิยม อย่างสูงอยู่นะครับ มีแปดรอบเก้ามงคล ก็ยังคือฮาเสมอนะครับเพียงแต่ว่าจำนวนการสร้างของไตรมาส กับ เสาห้าเนี่ย สร้างน้อยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วคนที่เก็บสะสมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะนั่นเองนะครับ ดังนั้นนี่ มันเหลือแค่ไม่กี่รุ่นนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของความหายากราคาแพง นะครับ ก็แข่งขันราคากันไป ครับตอนนี้ บางท่านเนี่ยมีเงินพร้อมโอนแต่ก็ ยังไม่มีของเลยนะครับ ก็หาอยู่ครับก็ถ้ามีเนี่ยเข้ามาเนี่ยผมจะ เอามาอัดคลิปให้ชมแน่นอนนะครับส่วนอันดับที่สี่นะครับก็จะเป็นมีดหอฉันปีห้าเก้านั่นเองนะครับ เล่มนี้นี่เป็นเล่มที่อยู่บนหิ้งนะครับที่เคยพูดถึงบ่อยๆ นะครับไม่ต้องถามนะครับไม่ต้องจีบนะครับ คือเอามาให้ชมนะครับเพราะว่าผมก็หาไม่ได้เหมือนกันนะตอนนี้ไม่มีเข้ามาให้อัดคลิปเลยนะครับก็เลยได้เอาบนหิ้งเนี่ยครับลงมาให้เพื่อนได้ศึกษาก่อนว่ามีดหอฉัน หน้าตาเป็นยังไงนะครับ นั้นตอนนี้นี่ ค่านิยมเนี่ยก็จะ อยู่ในอันดับที่สี่นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกัน ระหว่าง นะครับสเปคเดียวกันเนี่ย แต่ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าตอนนี้นี่ถ้าเอา สองจุดห้า นิ้วเท่ากันเนี่ย ตอนนี้นี่มีดหอฉันเนี่ยจะแซง สองจุดห้า นิ้วแปดรอบแล้วนะครับ เพราะว่าจำนวนการสร้างด้วยแหละนะครับจำนวนการสร้างมีดแปดรอบเนี่ยอย่างห้านิ้วเนี่ยเขาสร้างสามร้อยเล่ม สองจุดห้า นิ้วเนี่ยก็สี่ร้อยเล่มนะครับ นะครับก็ ถือว่ามีให้เปลี่ยนมือกันบ่อยๆ ไม่เหมือนกับเสาห้าไม่เหมือนกับไตรมาสนะครับอันนั้นนี่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ ส่วนอันดับที่ห้าก็ต้องยกให้หอระฆังปีหกสิบนะครับ หอระฆังกับหอฉันเนี่ยตีคู่กันมานะครับ แต่ จะมีความ นะครับ เหลื่อมๆกว่ากันนิดนึงนะครับหอฉันเนี่ยนะครับก็จะมีความต้องการ มากกว่าหอระฆัง นิดนึงนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับความสวยแล้วก็หมายเลขของมีดอีกทีหนึ่ง นะครับอย่างเล่มนี้ก็เป็นเจ็ดนิ้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีครบทุกไซส์นะครับตอนนี้เหลือแค่เจ็ดนิ้วอย่างเดียวนะครับ มีดเทพสัตรา นะครับหายากมากๆนะครับเก้าสิบเก้าเล่มเท่านั้นนะครับ มีดหอระฆังเนี่ยเก้านิ้วไม่ต้องไปถามนะครับเพราะว่ามันเป็นชุดกรรมการ มีแค่ยี่สิบเก้าเล่ม นะครับอยู่ที่ผมหนึ่งเล่มก็คือหมายเลขยี่สิบเก้านั่นแหละเป็นชุดกรรมการทั้งชุด ดังนั้นนี่ไอ้ที่เขาแยกขายกันเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนหมดนะครับ ขนาดใหญ่ของหอระฆังที่พอจะเปลี่ยนมือได้ก็คือเจ็ดนิ้วเท่านั้น เก้าสิบเก้าเล่มนะครับ แต่ก็นานๆทีจะมีเข้ามานะครับสังเกตดูได้จากคลิปผมเนี่ย นะครับแต่ผมมีเนี่ยผมไม่เอาไปแอบไว้แล้วครับผมเอามาอัดคลิปเลย นะครับผมก็อยากโชว์เหมือนกันนะครับ อยากจะเอามาแบ่งปันเช่นกัน ดังนั้นนี่ถ้ามีเนี่ยผมเอามาลงแน่นอน ดังนั้นนี่เล่มนี้นี่อยู่กับผม อรอเจ้าของใหม่นะครับก็นานสักหน่อยก็ไม่ซีเรียสนะครับมันหาไม่ได้นะครับผมบอกเลยนะครับใครที่ฟิตฟิตเนี่ยนะครับ ลองหาดูก่อนก็ได้นะครับ บอกเลยว่าหายากนะครับ อย่างเล่มนี้ก็ หลังจากได้เล่มนี้มาก็ไม่เคยได้เล่ม อีกเล่มนึงเนี่ยยังไม่เห็นเข้ามาอีกเลยนะครับ ทิ้งระยะห่างกันพอสมควรนะครับ ทุกครั้งที่ได้เข้ามาเนี่ยนะครับจะมีระยะห่างของเขาอยู่ นะครับ แล้วก็มีด ที่เป็นมีดในตำนาน นะครับก็อย่างพญาเหล็กกระถันเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ ผมก็มั่นใจพุทธคุณนะครับไปไหนมาไหนผมก็พกรุ่นนี้นั่นเอง นะครับ จะเป็น ที่หายากสร้างน้อยกว่า ก็คือกันภัย รุ่นแรกปีหกสองนะครับ ราคาเนี่ยผมบอกเลยมันไม่หยุดอยู่แค่นี้หรอกนะครับ เพราะคนที่เข้ามาศึกษามีดของหลวงพ่อเนี่ยเขารู้ดี นะครับเพราะว่าตอนนี้นี่มีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยมันไม่มีแล้วครับหลักหมื่นหลายๆหมื่นเนี่ยไม่มีแล้วนะครับมันมีแต่หลักแสนแล้วก็หลายๆแสนจนถึงล้านนั่นนะครับ ดังนั้นนี่ ถ้าจะพึ่งพาพุทธคุณของมีดหมอเนี่ยณนาทีนี้นี่ เขาก็รู้กันอยู่แล้วนะครับใครที่เข้ามาศึกษาเนี่ยเขาไม่ได้ เข้ามาเก็บ มาสะสมกันเพราะแค่แฟชั่นนะครับว่ามีแล้วเท่ นะครับมีแล้วอวดกันไม่ใช่นะครับคนที่เข้ามาเก็บวัตถุมงคลมีดหมอของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ย ประสบการณ์ล้วนๆเลยนะครับล่าสุดนะครับลูกค้าผมนะครับท่านหนึ่งก็ เพิ่งเข้ามาศึกษาแล้วก็เช่าหอระฆังพิมพ์ศูนย์ไปนะครับหมายเลขก็ไปตรงกับเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับ สลับกันนิดหน่อยครับก็ นะครับถ้าคนที่เล่นใต้ดินก็ถูกนะครับ อ่าหรืออาจจะ สลับไปสลับมาก็อาจจะตรงๆเลยแบบนี้นะครับ ก็ทักมาบอกกันนะครับว่านอกจากจะศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็คือโทรคุยกันอยู่พักหนึ่งนะครับ เรื่องที่อยากจะเช่าหามีดหมอไปเพื่อจะเอาไป ถอนแก้กันนะครับ แล้วก็ ทักมาเช่าเพิ่มอีกก็เป็นมีดวาระก็คือหอระฆังนะครับเช่าไป หนึ่งจุดห้า นิ้ว สองจุดห้า นิ้วแล้วก็ห้านิ้วนะครับ ยังเหลือเจ็ดนิ้วนะครับพี่นะครับเหลือเจ็ดนิ้วนี่เอาไปให้ครบเลยนะครับเนี่ยยังเหลือเจ็ดนิ้วนะครับก็คือเกิดจาก ประสบการณ์ดีๆนั่นแหละถึงกลับมาเช่าอีกอ่าครั้งครั้งแรกเช่า สองจุดห้า นิ้วไปนะครับพอหลังจากนั้นนี่คงจะได้รับประสบการณ์ดีๆนะครับก็เลยมาเช่า นะครับสาริกากับห้านิ้วไปนะครับเหลือเจ็ดนิ้วนะครับพี่นะครับ <laughs> นะครับก็ ทักมาบอกอีกครับว่า น่าจะถูกหวยนั่นแหละครับเพราะว่าตรงกับหมายเลขก็บอกว่าศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ ยังให้โชคให้ลาภด้วยนะครับก็ยินดีกับ นะครับ ยินดีกับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เช่าหามีดหมอวัตถุมงคลจากทางร้านไปแล้วนะครับ ไป ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองชีวิตดีขึ้นนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์กันเนี่ยนะครับยินดี กับทุกคนเลยนะครับที่มีประสบการณ์ดีๆกับชีวิตนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับ ผมก็ มาถึงวันนี้ได้แบบงงๆนะครับเอาแบบตรงๆเลยนะครับแต่ใครที่เคยคุยกับผมเนี่ยจะขนลุกทุกคนนะครับคือแบบมาแบบงงๆจริงๆนะครับ ดังนั้นนี่คนที่เข้ามาศึกษามาสะสมเนี่ยมาจากประสบการณ์ของมีดล้วนๆนะครับ อนาคตเนี่ยยังไงก็มานะครับผมบอกเลย ประสบการณ์เนี่ยเล่าขานกันไม่รู้จบนะครับมีดใหม่ๆยังมีประสบการณ์นะครับขนาดจอมขมังเวทอันดับหนึ่งของประเทศเนี่ยนะครับยังเขายังถอนแก้กันได้ด้วยมีดหลักร้อยนะครับ ดังนั้นนี่ยังไงเขาก็หากันนะครับ ใครๆก็อยากได้มีดหลวงพ่อเดิม นะครับแต่ราคา ตอนนี้ไม่มีแล้วหลักหมื่นนะครับเท่าที่ถามมานะครับมีแต่แสนขึ้น นะครับอย่างไม่ได้เลยเนี่ยสตาร์ทที่แบบสภาพพอสวยครับแสนเจ็ดนะครับ ขึ้นไปจนหลักหลายๆแสนจนถึงล้านก็มี นะครับนี่ เราเนี่ย นะครับพึ่งพาพุทธคุณมีดหมอเนี่ย นะครับผมไม่บอกว่านะครับผมไม่ได้บอกว่ามีดหลวงพ่อพัฒน์เนี่ย เทียบเท่าของหลวงพ่อเดิมนะครับ ผมจะบอกแค่ว่า พุทธคุณสูงเพียงพอที่เราจะพึ่งพาพุทธคุณได้นั่นเอง นะครับนี่ นะครับ ยังไงเขาก็จะศึกษาแล้วเขาก็จะตามหาแน่นอนเพราะว่าในบรรดาเครื่องรางของขลังทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนะครับตะกรุดปลัดขิก ผ้าประเจียดผ้ายาต่างๆเนี่ย อันดับหนึ่งก็คือมีดหมอนะครับก็คือครอบจักรวาลนะครับผมบอกไว้เลยนะครับใครที่ มีตะกรุดมีปลัดขิกหรืออะไรนี่ลืมได้นะครับอย่าลืมมีดหมอนะครับผมบอกเลยนะครับ ถือว่าครอบจักรวาลที่สุดเลยนะครับพุทธคุณสูงที่สุดนะครับนั่นคือมีดหมอเนี่ยนะครับในบรรดาที่เขาเรียกกันว่าเครื่องรางนั่นเองนะครับ ส่วนเล่มนี้ก็ เห็นกันบ่อยๆนะครับก็เป็นเล่มแรกของผมนะครับในชีวิตเลยนะครับที่ผมเช่าหามา ที่เป็นของหลวงพ่อพัฒน์นะครับนี่ก็คือมีดปีหกสิบที่ต่อโค้ดตัวพระนะครับ เล่มนี้ก็จะเป็นลายน่องสิงห์นะครับต่อโค้ดตัวพระชัดเจนนะครับ สวยงามมากๆนะครับเป็นเล่มแรกของผมนะครับ หลังจากเช่าหาบูชามาก็ชีวิตก็เปลี่ยนนะครับก็พลิกชีวิตผม นะครับจากที่แบบ ธรรมดาธรรมดานะครับก็ให้ดีขึ้นนะครับก็ยังไม่ได้อะไรมากมายนะครับแต่เพียงแต่ว่ามันดีขึ้นนะครับ ด้วยความที่เราเป็นคนสมถะ นะครับเจียมตัวด้วยนะครับมันทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่เราได้มาเนี่ยมันทำให้เรามีความสุข นะครับ เท่านั้นเองนะครับไม่ไม่ได้ ร่ำรวยเวอร์อะไรแบบใครคนอื่นเขานะครับอันนี้เรียนตามตรงนะครับ เพียงแต่ว่าเราเนี่ยเป็นคนสมถะนะครับเจียมตัว นะครับดังนั้นนี่ ขึ้นมาได้ขนาดนี้นี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบโอ้โห นะครับ มีความสุขเลยนะครับคือผมไม่ใช่เป็นคนที่คาดหวังหรือหวังอะไรสูงเกินตัวอยู่แล้วนะครับดังนั้นนี่ อย่างที่ผมมีอยู่แค่นี้เนี่ยผมบอกว่าผมมีความสุขมากๆนะครับจากการเช่าบูชามีดหมอของหลวงพ่อนะครับ ประสบการณ์ดีๆนี่ผมบอกเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่จะเข้ามาในบ้านของเราเนี่ยนะครับแล้วมาทำให้เราเดือดร้อนนะครับมายืมตังค์มาแล้วนี่พวกนี้นี่แค่คิดเนี่ยเขาก็จะหายไปแล้วจากชีวิตเรานะครับโคตรดีเลยนะครับผมบอกเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องดีนะครับ ไม่มีใครมารบกวนเราเลยนะครับในชีวิตเนี่ย นะครับตั้งแต่เช่าบูชามีดหมอมาเนี่ย นะครับสิ่งไม่ดีทั้งหลายเนี่ยมันหายไปหมดเลยนะครับ ทำอะไรก็ นะครับก็คือ เราก็ใช้วิธี การของเราหรือวิถีชีวิตของเรานะครับใช้ ทัศนคติดีๆนะครับในการใช้ชีวิตของเราต่อไป นะครับก็แก้ไขปัญหาได้ตาม สมควรนะครับแต่มันจะมีอะไรมาช่วยเราในเวลาที่เรา นะครับต้องการที่แบบ เขาเรียกว่า มืดตึ๊บอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะมีแสงสว่างให้เสมอนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์จริงนะครับ เวลาผมอัดคลิปเนี่ยนะครับรูปนี่เป็นรูปหอฉันนะครับ แล้วก็มีรอยจานแล้วก็จะศักดิ์สิทธิ์ด้วยดังนั้นทุกครั้งที่อัดคลิปเนี่ยผมจะพูดสิ่งที่มันอยู่ในใจของผมจริงๆนะครับไม่จำเป็นต้องมาปรุงแต่งมาให้มัน เวอร์วังวังอลังการนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาปรุงแต่งให้มันเวอร์วังอลังการเพื่อจะขายของไม่ต้องนะครับผมจะแนะนำ สิ่งดีๆจากประสบการณ์จริงเท่านั้น ใครที่ผ่านเข้ามาดูคลิปเนี่ยนะครับไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมเลยนะครับผมไม่ได้สอนให้คุณมางมงาย หรือมายึดติดกับวัตถุนะครับผมบอกแค่ว่าเคล็ดลับในการ เช่าหาวัตถุมงคลบูชาวัตถุมงคลที่ดี นะครับอยากจะให้สำเร็จผลเนี่ยก็คือสวดมนต์ให้เก่งนะครับสวดมนต์ให้เก่งนะครับ กตัญญูรู้คุณคนนะครับ อะไรที่เป็นเป็นสิ่งดีๆเนี่ยนะครับมีสัมมาทิฏฐิเนี่ยนะครับรับรองชีวิตดีแน่นอนนะครับจากการบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ยนะครับผมบอกเลยนะครับ ดังนั้นนี่ท่านใดที่ผ่านเข้ามาชมคลิปแล้วนะครับ สนใจรายการไหนนะครับก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไป นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกๆคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน